5 พระใหม่มาแรงปี 2567 สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องหมื่นแสงธรรมมีเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ 5 รูปที่กำลังโด่งดังและมีชื่อเสียงในช่วงเวลานี้มาฝากนะคะ ก่อนอื่นขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ ช่องหมื่นแสงธรรมได้รวบรวมข้อมูลของ 5 พระเกจิอาจารย์ที่มีกระแสมาแรงในช่วงกลางปี 2567 นี้ แต่ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังจำนวนมากกว่าที่กำลังจะกล่าวถึงต่อไปแน่นอน แต่ในวันนี้ช่องหมื่นแสงธรรมขอยกมาพูดเพียง 5 รูปก่อนนะคะ ขอให้ผู้รู้ทุกท่านได้ช่วยเพิ่มเติม คอมเมนต์แนะนำครูบาอาจารย์ พระเกจิอื่นๆที่ท่านรู้จักให้กับช่องของเรา เพื่อที่จะได้นำข้อมูลไปสรุปเพิ่มเติมในคลิปต่อไปค่ะ และยังเพื่อเป็นการช่วยให้ผู้แสวงบุญทุกท่านได้มีโอกาสทราบและไปเคารพสักการะท่านด้วยเช่นกันค่ะ มาค่ะ 5 อันดับต่อไปนี้ไม่ได้เรียงตามความนิยมหรือสิ่งอื่นใดนะคะ ท่านที่ 1 ที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วค่ะ คือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ลูกศิษย์ลูกหามากราบท่านกันอย่างล้นหลาม ยังมีบางท่านไม่ทราบว่าจะไปกราบท่านหลวงปู่ศิลาได้ที่ใด หลวงปู่ศิลาท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แต่โดยปกติแล้วท่านจะพำนักอยู่ที่ธรรมอุทยาน ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักค่ะ และควรเข้ากราบในช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 9:30 น.ยกเว้นวันจันทร์ที่เป็นวันพักขององค์หลวงปู่ท่านค่ะ มาพูดถึงวัตถุมงคลของท่านนะคะ ในเวลานี้วัตถุมงคลของท่านร้อนแรงมาก ราคาทวีคูณมากขึ้นหลังจากสงกรานต์ เป็นที่ต้องการของเหล่าศิษยานุศิษย์อย่างมากค่ะ ท่านที่ 2 หลวงปู่จื่อ วัดเขาตาเงาะอุดมพร จังหวัดชัยภูมิ ถือว่าท่านเป็นอีกหนึ่งครูบาอาจารย์ที่มีผู้คนเคารพนับถือมากมาย เพราะถือว่าเป็นเกจิอาจารย์สายอีสาน ที่ท่านก็เคยกล่าวเคยเล่าอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับหลวงปู่ศิลา ว่าหลวงปู่ศิลาเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าญาติโยมที่มาวัดหลวงปู่จือวันนี้ได้ทราบก็ควรจะได้ไปกราบไหว้ หลวงปู่จือ วัดเขาตางออุดมพร เคยได้ไปทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลกับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเป็นประจำ ที่เป็นรุ่นหลักๆสำคัญสำคัญหลายๆรุ่น โดยเฉพาะรุ่นรวยล้านล้าน เหรียญอุ้มบาทที่หลวงปู่ศิลาได้บอกมาว่า ครูบาอาจารย์ทั้ง 9 ท่านต้องนิมนต์มาให้ครบให้ได้ หนึ่งใน 9 ท่านนั้นก็คือหลวงปู่จือวัดเขาตางออุดมพร และท่านยังเป็นสายศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ผางวัดอุดมคงคาคีรีเขต วัตถุมงคลของท่านก็มีหลายสิ่งที่มีชื่อเสียงมากมาย ท่านที่ 3 หลวงปู่เวิร์น คุเนสโก วัดบูรพาโคกเครือ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านเป็นพระเถระเกจิชื่อดัง เก่งกรรมฐาน หลังจากที่ Facebook เพจหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า พระปฏิบัติดีอีกองค์ สหธรรมิกขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท คือองค์หลวงปู่เวิร์น คุเนสโก ท่านเก่งกรรมฐาน เพชรน้ำดีเมืองกาฬสินธุ์อีกรูปหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป พบว่ามีศิษยานุศิษย์จำนวนมากที่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อพระครูโสภณวินัยวัฒน์หรือหลวงปู่เวิร์น คุเนสโก รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์สายธรรมยุต หลั่งไหลเข้ากราบสักการะองค์หลวงปู่ โดยหลวงปู่เวิร์นได้เมตตาออกมาให้พรและจารเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่ กับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่มาเข้าแถวจนแน่นศาลาวัด โดยหลวงปู่จะออกมาให้เข้ากราบได้วันละ 2 รอบ รอบแรกช่วงเวลา 12:30 น.และรอบที่ 2 ในช่วงเวลา 16 น.ของทุกวัน และราคาวัตถุมงคลของท่านก็ไม่ธรรมดา กำลังมีราคาสูงขึ้นสูงขึ้น ท่านที่ 4 พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งถ้าย้อนกลับไป ท่านก็เคยมีความเกี่ยวข้องกันกับหลวงปู่ศิลาเหมือนกัน ได้ออกเหรียญและทำพิธีพุทธาภิเษกร่วมกันหลายวาระ ตอนนี้หลายๆท่านกล่าวกันว่า นี่คือฮกลกซิ่วของภาคอีสาน หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อสุริยัน ท่านเป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ที่เป็นพระนักพัฒนา วัดของท่านก็มีความสวยงามตระการตา พัฒนาให้เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามได้เลยทีเดียว ใครมีโอกาสได้ไปจังหวัดมหาสารคาม ควรได้ไปชมวัดและไปกราบท่านเพื่อเป็นสิริมงคล ตอนนี้ราคาวัตถุมงคลกำลังแรงขึ้นมา ควรรีบหารีบเก็บไว้จะเป็นการดีค่ะ ท่านที่ 5 พระอาจารย์ต้อม แห่งวัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ทางภาคอีสานที่กำลังโด่งดังตอนนี้ ตามที่ได้เล่าไปว่า ที่คนกล่าวว่าพระที่เป็นฮกลกซิ่วของภาคอีสาน คือหลวงปู่ศิลา พระสุริยัน และท่านที่ 3 ก็คือพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบงนี่แหละค่ะ ในเรื่องของวัตถุมงคลของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสบการณ์ก็ดี เอกลักษณ์ในการสร้าง รูปแบบฉบับของพระอาจารย์ต้อม มวลสาร พิธีกรรม พิธีการ ถือว่าครบถ้วนทุกกระบวนความ ทั้งหมดนี้เป็น 5 พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่กำลังดำรงขันอยู่ ท่านผู้ฟังที่อาศัยอยู่ในภาคอื่นๆ ขอให้ช่วยแนะนำพระเกจิอาจารย์ดังของแต่ละภาค แต่ละจังหวัด มาให้ผู้ฟังในช่องของเราได้ทราบเป็นบุญด้วยนะคะ ขอให้เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีค่ะ